เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับผมอีกครั้งนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปเป็นเวลานาน แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้ผม Zucth นะครับ จะมาแนะนำตัวละครวีโร่ที่ฮีโร่ที่มีชื่อว่าวีโร่ วีโร่เนี่ยจริงๆ คือเอาจริงๆคือที่อยากทำขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันมีคนพูดหลายคนว่าเอ้ยไม่ buff วีโร่สักทีวีโร่มันกากจะแย่อยู่แล้วมันไม่มีตัวในเกมแล้วมั้งทำไมไม่มี skin อะไรอย่างงี้ก็จะมาตอบให้คร่าวๆเนาะ ก็วีโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่ รู้สึกว่าจะมีการเกี่ยวโยงมาจากหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ หนังเรื่องเนี่ย The Warrior 212 ไม่ทราบนะ ไม่ทราบรายละเอียด แต่ว่าเคยได้ยินมาเหมือนกันว่ามันเป็นตัวละครที่มาจากหนังเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้พวก skin เนี้ยก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเนาะ ก็เลยยังไม่มี skin ออกมาสักทีประมาณนั้น ได้ยินว่านะ ก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกัน ก็ข้ามไปก่อน วีโร่เป็น ฮีโร่ที่แพ้ทางตัวละครเยอะ เลยไม่ได้เห็นคนเล่นบ่อยนัก วีโร่เนี่ยถ้าจะให้พูดก็ ความสามารถจะคล้ายๆกับอาดูอิน อาดูอินเนี่ยเป็นแท้งเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแท้งประเภทรักษาระยะห่าง เป็นแท้งประเภทที่แบบคือไม่ใช่ ตัวละครเข้าก่อนมันก็ไม่เชิงนะ มันเหมือน ตัวแบบกะระยะ คือแบบฟาด skill หนึ่งไปปุ๊บ ถ้าเกิดจังหวะยกได้ก็3ยัดเข้าเลยแล้ว ก็แกงทำนองนั้น แต่ว่าวีโร่เนี่ยเป็นตัวสวนโถม สวนโถมหมายความว่าอะไร สวนโถมหมายความว่าวีโร่เป็นตัวละครประเภท คืออย่างเช่น อ่ะ ก่อนที่เราจะพูดสวนโถมเนี่ย เราไปบอกกันก่อนว่าวีโร่มันแพ้ทางตัวประเภทไหนดีกว่า วีโร่มันแพ้ทางตัวประเภทที่มีการเคลื่อนไหวเยอะ แล้วก็ มี skill อมตะเยอะ แล้วก็ มันแพ้ตัวระยะ อย่าง carry เนี่ยแพ้แทบจะทุกตัวเลย แวนก็แพ้ เอลซูก็แพ้ ไวโอเลตก็กึ่งๆอยู่ ตัวนี้คาเฟ่นี่เต็มๆเลย ลินดิสโอ้เต็มๆเหมือนกัน ลาวิลก็แพ้ ฮายาติก็แพ้ สลิมกูก็แพ้ ลูก็สูสีอยู่ เฟนิก ก็น่าคิดนะ เฟนิกไม่รู้ โมเลน แพ้ทางนะ จริงๆ โมเลนมันกึ่งๆอ่ะ แต่มันค่อนข้างเอ็นไปทางแพ้ เอเลนดอร์ไม่ต้องพูดถึงเลย เซริก้าก็ไม่รู้สิ ส่วนตัวเนี่ยละเอียดไม่พูดถึงแล้วนะ โทน patch นี้โกชิบหาย ก็ส่วนใหญ่เป็นตัวแพ้ทางอะเนาะ ก็จะมีชนะทาง carry ไม่กี่ตัว แล้วก็ตัว fighter เนี่ย ส่วนใหญ่ที่มันชนะเนี่ย ก็จะเป็น fighter หรือ mage ที่มันช้าๆ แล้วก็ damage ไม่มากนัก หรือแล้วก็เป็นพวกตัวประเภทยืนอะไม่ใช่ตัวแบบ ตัวประเภทยืนหมายความว่าไง ตัวประเภทยืนก็อย่างเช่น ถ้าจะให้พูดนะ อย่างเช่น หมึก อย่างเช่นทาร่าเงี้ย อย่างเช่น ตะกี้ตัวอะไรนะ โอเมน ใช่ โอเมน โอเมน เป็นต้นทำนองนั้น ก็มันแพ้ทางตัวละครหลายตัวอยู่ มีเวเลสก็ สูสีฮะพูดยาก ถ้าเวเลสเล่นเก่งก็แพ้ <laughs> แพ้ แพ้ พูดเต็มๆ พูดตรงๆเลย มันเลยเป็นตัวละครที่เล่นยากและหาพบได้ยากในเกมต่างๆ ก็ถ้าถามว่าเกมไหนที่หยิบได้บ้างก็จะเป็นเกมที่อย่างที่บอกไป ก็ เป็นเกมที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เป็นเกมแบบเกมโถมอะประเภทแบบ โถมแบบโถม ไม่รู้จะพูดยังไงเป็นเกมแบบ fighter fighter เยอะอะเออทำนองนั้น แล้วก็เป็น mage ประเภทที่ damage ไม่แรงมากอย่างลอเรียวเงี้ยตัวละลายแท้งอย่างเงี้ยวีโร่นี่ยังชอบเลย มันก็เลยยากอย่างที่เห็นมาจังก้าเงี้ยวีโร่ชอบ แอร์เซนก้านี่คิดหนักอยู่นะ เพราะว่าอัปเดตใหม่มันมี skill ผลักใช่ไหมแล้วแช่โอ้ ก็ไม่รู้สิ เพราะว่าวีโร่มันเป็นตัวละครที่หยิบได้ยากไงมันเลยไม่มีโอกาสได้ทดลองเยอะ ก็เลยบอกไม่ได้แบบชัดเจนเหมือนตัวหลาย ๆ ตัวว่ามันชนะทางแพ้ทางตัวไหนบ้างทำนองนั้น จินน่านี่วีโร่ก็แพ้นะ เพราะว่าจินน่ามันปั่นปั่นทีก็ไปหมดแล้ว ก็ ไอ key item หลักเนี่ยของวีโร่จะมีอยู่ 2 อย่างนะคร่าวๆ จะเป็นเกราะไฟกับดาบคิ วีโร่เนี่ยอธิบายก่อนว่ามันเป็นตัวละครที่ตีแล้วติดคิได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาบคิเลยเป็นทำให้ มันเป็น tank ที่มี damage อ่ะ มันเลยเป็นแบบเหมือนแทงที่มีเอกลักษณ์เรื่อง damage และการเหมือนแบบการตายเกิดใหม่คือหมายถึงแบบสามารถรับโถมได้ครั้งหนึ่งแล้วถ้าเพื่อนโถมกลับในจังหวะนั้นคล้ายๆเซเนียลอ่ะแบบเราโดนลุกมาใช่ป่ะแล้วเซเนียลลงปุ๊บเราก็ได้โอกาสสวนกลับอย่างเงี้ยเราก็เงี้ยเหมือนวีโร่เลยวีโร่ก็ skill 2เข้าไปเห็นมันรวมกัน5ใช่ไหม skill 2เข้าไปแล้วกดชาร์จ ulti แล้วบึ้มยกขึ้นหมด ก็เปิดโอกาสให้เพื่อนกระโดดเข้ามาแล้วก็ gank ก็เป็นการเปิดจังหวะเนาะแล้วก็ จะเป็นเหมือนแบบ เปิดจังหวะให้เพื่อนเสร็จปุ๊บ เราก็อาจจะตายอะไรเงี้ยเราก็รอเพื่อนมาเหยียบ เวลาวีโร่ตายเนี่ยเคยสังเกตไหมว่ามันจะมีแบบจุด3จุดรอบตัว ถ้าเพื่อนเหยียบครบเนี่ยเราจะเลือดเต็มแล้วก็เกิดใหม่ทันที เลือดเต็มนี่ไม่มั่นใจว่าเต็มหรือเต็มแบบ100หรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีโอกาสลองเยอะเหมือนกัน แล้วก็มันมีไม่กี่คนแหละที่คิดว่า วีโร่มันสามารถเล่นได้จริงอะวีโร่จริงๆเป็นตัวละครที่เล่นได้และโหดนะ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเกมไง แล้วมันค่อนข้างตรงกับ patch นี้ตรงที่ว่า มันเป็นตัวละครที่ขึ้นอยู่กับ comp มันไม่ใช่ตัวละครที่แบบมันมีตัวโหดแบบโกงเวอร์มาตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ patch นี้มันเป็นตัวที่ขึ้นอยู่กับ comp วีโร่เลยเป็นตัวที่สามารถหยิบมาเล่นได้ใน patch นี้ แล้วมันก็ patch นี้ก็กำลังจะจบแล้ว ก็อย่างที่เห็น ก็อีกวัน 2 วันนะ patch นี้จะจบลง ก็เกาะไฟเนี่ยวีโร่มันจะมี skill 1มั้งที่มันจะมีออร่าออกมาเป็นจังหวะ 3 ทีปล่อย damage เวท ซึ่งมันจะช่วยกับอันเนี้ยทำให้ Mantle of Ra หรือเกาะไฟเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage ได้แล้วก็เพิ่มแบบจังหวะในการแบบเวลาเราสองเข้าไปแล้ว ulti ยกเงี้ยบอกเลย damage ครึ่งหลอด เออใช่ วีโร่เป็นตัวที่สวนทางตัวหนึ่งได้แน่ๆเลยคือลิง ลิงนะ ลิง ลิง แบบ วีโร่ตัวหนึ่งเลยที่สวนได้แน่ๆคือลิง ที่เหลือ <laughs> ก็ไม่ได้มีโอกาสลองเยอะอย่างที่บอก นาคอสนี่ตัดออกไปได้เลยมันไว เซฟิตก็ยังถ้าเกิดมันเข้าออกจังหวะดีมันก็ยาก มันสวนยากอย่างเลียวม้าเนี่ยอาจจะพอได้ แต่เลียวม้าป่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ซูก้ามันต้องเข้าจังหวะสวยๆอย่างเพนอย่างเงี้ย โคตรชอบเลยวีโร่อะ ulti เข้ามาเพนมัน ulti เข้ามาใช่ปะมันวีโร่เวลากด ulti มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันจะไม่รับเหมือนแบบ ไม่รับซีซีอ่ะแต่มันมีบางจังหวะไม่เข้าใจเหมือนกันมัน bug หรืออะไรบางทีมันก็โดนซีซีไม่เข้าใจเหมือนกัน ประมาณว่าถ้าเกิดแบบเพนพุ่งมาเงี้ยวีโร่กด ulti รอเลยแล้วปึ้งยกขึ้นเพนตายไม่ต้องเข้าละเพนลาก่อน โบขาดนี่สู้ไม่ได้แน่นอนตัดไปเลย ก็มีไม่กี่ตัวหรอกที่วีโร่มันสู้ได้เป็นตัวสวนโถมยก ตัวอย่าง เกมเช่นเกมที่ผ่านมาเนาะ ก็ เกมนี้ ของก็ออกอย่างที่เห็นตะกี้ก็อาจจะมีสลับของบ้างอะไรยังไงก็ขึ้นอยู่กับเกมเนาะแต่ว่าไอเทมหลักส่วนใหญ่จะเป็นเกาะไฟกับดาบขี้อย่างที่เห็นเลยไม่มีอะไรมากถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นเลนมันก็ได้อะแต่ว่ามันเป็นตัวที่ต้องการเพื่อนช่วยเพราะ perk มันคือถ้าตายแล้วเพื่อนเหยียบครบเนี่ยมันจะเลือดเต็มทันทีแล้วเกิดตอนนั้นเลย ประมาณนั้น มันถ้าเกิดอยู่ offlane เงี้ยมันจะไม่มีคนช่วยไงแล้วไอ้ perk วีโร่มันจะเสียผลประโยชน์ passive perk ไม่รู้สิเกมนี้เรียกอะไร ทำนองนั้นก็ไปดูกันที่นี่เห็นไหมวีโร่เป็นตัวที่ใช่แล้ววีโร่ passive มันมีเกาะเวทให้แต่เริ่มนะมันเลยเป็นตัวที่ มันไม่เชิงยืนกับ mage ได้แต่มันเป็นตัวที่ระดับหนึ่งอึดระดับหนึ่งเลยวีโร่แล้วเป็นตัวที่มี damage มากต้นเกม วีโร่เป็นตัวที่ห้ามเล่นเอาไปใช้ late game เพราะวีโร่มันเป็น ดูของมันสิบางจะตาย เล่น late game ไม่ได้หรอก แล้วถ้าเล่น late game จริงวีโร่ถ้าเกิดวีโร่ของมันก็ออกได้อะแต่มันจะไม่มี damage ตัวมันจะกลายเป็นตัวแค่ตัวทำจังหวะ และตัวทำจังหวะเนี่ยบางทีมันก็ได้จริงแต่ว่ามันให้ส่วนตัวผมนะมันให้ความรู้สึกว่าวีโร่มันเสียผลประโยชน์ คือหมายถึงมันเสียของวีโร่เปล่าไม่มีอะไรแล้วก็ rune ที่ผมใช้เป็น rune tank ปกติเลย แบบ rune tank ทุกตัวใช่ นี่นะ แล้วก็รู้สึกใส่ rate แบบหนึ่งนะใช่ Golden Body 9 rate 1แล้วก็ Protect 10 Prowess 10เท่านั้นไม่มีอะไรมาก เพราะว่าด้วยของปกติการออกของวีโร่เนี่ยมันตัวที่ออก damage เยอะมาก เพราะฉะนั้นเลยต้องการเอา rune เนี่ยมาเสริมทำให้เลือดมันอึดแค่นั้น นี่คือเซตที่ผมออกนะทำนองนั้น ตอนนี้ก็อยู่ Plat 1ใช่ไหม Plat 1ไม่ใช่ Commander 1มันสีมันคล้ายกันอะดูไม่ออก ก็ไม่เคยขึ้นสักทีค้างมาตั้ง กี่ season ละ 4-5 season ก็ จะเป็น ต่อไปใช่ เป็นส่วนของพลังแฝงเนาะ พลังแฝงเนี่ยรู้สึกผมจะใช้เป็น วิโรแป๊บนึงนะ ใช่ พลังแฝงผมใช้เป็นเกาะเนาะเพราะเหมือนแบบว่าเพราะมัน คือมันเป็นตัวรับไงผมเล่นเป็นตัวรับโถม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมสวนไปผมจะโดนตีเยอะใช่ป่ะไอ้ส่วนเนี้ยอันนี้มันเลยช่วย แล้วเวลาคิวได้เลือดผมจะเพิ่มทำให้ผมไฟต่อได้ก็ทำนองนั้น แล้วก็ค่าคีเพื่อเพิ่มเลือดเหมือนทำให้อึดไว้ก่อน ด้วยของเซตนี้นะ ก็ อันนี้ผมเอาไปเล่นเวลาอยู่ offlane เคยลองเมื่อก่อนมันพอได้นะ แต่ตอนนี้ยืนไม่ไหวแล้ว แต่ละตัว ไม่รอด และด้วยความที่มันไม่อึดด้วย ก็เคยลองเซตนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่อะ ก็จะเป็นเซตนี้แหละหลักๆ เพราะวีโร่มันไม่ได้มีโอกาสที่เราจะได้เล่นเยอะขนาดนั้นไง มันยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว ไปดูนะ ว่า แคมฝึก ใช่ทดสอบฮีโร่ ก็จะเป็นการ เหมือนแบบ ดู skill ให้คร่าวๆเนาะ วีโร่อ่ะฮะ แล้วก็ฝ่ายตรงข้าม อย่าง ใช่ แต่วีโร่ก็อย่างที่บอกไปมันเป็นตัวที่สู้หมายถึงแบบตัวมันเล่นยากไงยกเว้นถ้าเราเกมนำเงี้ย คือยืนสู้เพนได้เลย ยืนสู้ ลูบูได้เลย ลูบูก็อย่างไอเนี่ย มันชื่ออะไรวะ ลิโป้ ลิโป้ ยืน1-1ลิโป้ได้เลยเนาะ ถ้าเกมนำ แต่ถ้าเกมไม่นำก็ ยังไงก็สูสีอะสู้กับลิโป้ วันนี้อาจจะมาพูดถึงจังหวะการใช้ skill ต่อเนาะ ก็อย่างที่รู้กัน ไอ วีโร่เนี่ย combo มันมีไม่มากหรอก มันมีแค่เหมือนดูจังหวะ ถ้าเพื่อนรวมเมื่อไหร่ก็คือ2 ulti งัด แล้ววีโร่เนี่ย ก็จำไม่ได้เยอะหรอก แต่รู้สึกเหมือนถ้ายิ่งชาร์จนานมันจะยิ่ง cooldown นานมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็กะจังหวะให้ดีว่าศัตรูวงกว้างแค่ไหนทำนองนั้น อ่ะ เดี๋ยวกดให้ครบก่อน อ่ะฮะ Wiro เนี่ย skill 1ใช่ไหมก็ฟาดฟาด แล้ว skill 3จะเป็นการฟาด ลงทำให้ติดยกขึ้นทำนองนั้นก็เป็นการสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ในบางครั้ง ส่วน skill 2ก็เป็นการผลัก ไม่มีอะไร เห็นไหมแล้วมันจะมีการที่แบบ มีแบบเห็นไหมจะมีกระแสออกมานิดนึงทำนองนั้น cooldown มาละโอเค ก็ วึบเห็นไหมมีจังหวะที่ระเบิด แบบเห็นไหมตัวมันตีแล้วติดขีดได้เพราะว่าผมใส่เลทมา ตอนนี้ยังไม่ได้ออก item ใช่บอกว่า ยังไม่ได้ออก item คีจะเห็นได้ว่ามันติดคีได้เพราะว่าผมใส่เลท ก็จะเป็นอย่างที่เห็นจะมี damage เวทออกมาใช่ไหม มันไม่รู้สิ แล้วส่วนจังหวะยกนะก็จะอย่างนี้แล้วก็กดค้างไปเลย ปึ้ม ทำนองนี้ ไม่มีอะไรมาก Wiro เป็นตัวที่เล่นง่ายแต่ว่าต้องดู comp ดีๆเวลาหยิบ สำหรับวันนี้ก็ ใช่ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง แล้วก็เข้ามารับฟังการระบายครั้งนี้เนาะเพราะว่ามีคนไม่มากหรอกที่มันจะรู้ว่า Wiro มันเป็นตัวที่มีประโยชน์โคตรๆเลยในจังหวะสวนโถมแต่ว่าต้องเป็นคนที่เล่นเป็นและอ่านเกมได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละเพราะว่าไม่งั้นมันจะเล่นยาก ทำนองนั้น ไม่มีอะไรมากไปบาย